สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ คือ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ ตั้งแต่แรกเกิด จนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ และจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ แบ่งได้2แบบ คือ 1. วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ตัวอย่างเช่น ปลา กบ 2. วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ตัวอย่างเช่น สุนัข แกะ เป็นต้น วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะ ระยะที่1 ไข่ คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือเซลล์ไข่ ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ อสุจิ ระยะที่2 ตัวอ่อน คือ ระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่เป็นตัวอ่อน ระยะที่3 ตัวเต็มวัย คือ ระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไป ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะ เช่น วัฏจักรชีวิตของไก่ ระยะที่1 ไข่ ไข่ไก่ ระยะที่2 ระยะตัวอ่อน ลูกเจี๊ยบ ระยะที่3 ตัวเต็มวัย คือแม่ไก่ วัฏจักรชีวิตของเต่า เต่าออกลูกเป็นไข่ มีวัฏจักรชีวิต3ระยะ คือ ระยะที่1 ไข่ ระยะที่2 ตัวอ่อน คือลูกเต่า ระยะที่3 ตัวเต็มวัย คือเต่าตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี4ระยะกันนะคะ ระยะที่1 ไข่ คือ ระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือเซลล์ไข่ ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ อสุจิ ระยะที่2 คือ ระยะตัวอ่อน คือระยะที่ลูกสัตว์ฟักตัวออกจากไข่เป็นตัวอ่อน ระยะที่ 3 คือ ดักแด้ เป็นระยะที่ตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์ ระยะที่ 4 คือ ตัวเต็มวัย เป็นระยะสุดท้ายที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่ พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี 4 ระยะ ตัวอย่างเช่น วัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทอง ระยะที่ 1 ไข่ ระยะที่ 2 ตัวอ่อน ระยะที่ 3 ดักแด้ ระยะที่ 4 ตัวเต็มวัย คือแมลงเต่าทองตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปคือ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ ระยะที่ 1 ไข่ ระยะที่ 2 ตัวอ่อน ระยะที่ 3 ดักแด้ และระยะที่ 4 ตัวเต็มวัย คือผีเสื้อตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวกันนะคะ ระยะที่ 1 ระยะตัวอ่อน คือระยะที่ลูกของสัตว์เมื่อคลอดออกจากท้องแม่ จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่ แต่มีขนาดตัวเล็กกว่า อวัยวะต่างๆของร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ต่อไปคือระยะตัวเต็มวัย คือระยะที่ 2 เป็นระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย โดยหน้าตาเหมือนพ่อแม่ และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวที่มี2ระยะ เช่น วัฏจักรชีวิตของคน ระยะที่ 1 ตัวอ่อน คือทารก ระยะที่ 2 ตัวเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของสุนัข สุนัขออกลูกเป็นตัว มีวัฏจักรชีวิต2ระยะ คือ ระยะที่ 1 ตัวอ่อน เป็นลูกสุนัขตัวเล็กๆ ที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับพ่อแม่ ระยะที่ 2 ตัวเต็มวัย เป็นระยะที่สุนัขเจริญเติบโตเต็มที่ ตัวอย่างการดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์ โดยไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น ไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหาร ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่ ไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ ไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและการค้า หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์ระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป อาจส่งผลทำให้ไม่เกิดวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้น ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของสัตว์ไม่ครบวงจร และทำให้สัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถออกลูกออกหลานได้ จึงอาจเกิดการสูญพันธุ์ไปได้ค่ะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้และสนุกสนานไปกับบทเรียนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่บทเรียนหน้า บ๊ายบาย